สวัสดีค่ะ สำหรับในคลิปนี้จะมีอยู่ ห้า ราศีที่ในช่วงนี้ดวงเปิด การงานรุ่งโรจน์ อันดับแรกได้แก่ราศีพิจิก ลำดับที่สองได้แก่ราศีเมถุน ลำดับที่สามได้แก่ราศีกัน ในช่วงนี้ดวงเปิดการงานรุ่งโรจน์ ลำดับที่สี่ได้แก่ราศีมังกร ลำดับที่ห้าในคลิปนี้ได้แก่ราศีสิงห์